เข้าชมฟรีค่ะ
เอาเหรอไม่ต้องเสียตังค์เลยเหรอฮะโอ้น้องกายน้องกายทนไม่ไหวแล้ว
เปิดตั้งแต่แปด แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ตามมา
<laughs> เอามาเลยเด็กๆไม่ไหว
ปลาปักกระเป้านี่นี่นี่
ปลาปลากระเป้าทำไมน้องกายน้องเกดน้องเกดทำอะไรฮะ
กลัวปลา น้ำตกลือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือ
เรือจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรีเย้กว่าจะจบโอ้นึกว่าจะไม่จบซะแล้ว
ตากสินมหาราช กู้ชาติที่จันทบุรี เหนื่อยมากเลย
อ่าวันนี้เราได้รับมอบหมายจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะให้มา
ใช่แห่งประเทศไทยนะคะให้เรามา
โปรโมทในโครงการสีสันตะวันออกนะคะท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ ท่องเที่ยวห้ามิติเลยนะคะ
ในเมืองรองนะคะโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนฮะ
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จันทบุรีแต่รอบนี้เราแบบฝ่าสายฝนมาจากกรุง้เทพเลยค่ะ
โอ
คือนั่งกันเมื่อยก้นมากเลย
มามากับฝนเลยฮะตอนนี้ฝนตกนะฮะที่แรกที่เราไปเที่ยวเราก็เลยเลือกที่ที่มันเป็น
ใช่ค่ะ
indoor หน่อยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ฝนข้างนอกยังตกอยู่นะคะ
ที่แบบเดินไม่เปียกฝน
และตอนนี้นะคะ
อ่า
พวกเราก็อยู่กันที่อ่าวคุ้งกระเบนอควาเรียมนะคะเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปดู
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะแปลเป็นไทยว่าเป็นสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะเฉลิมพระเกียรติหกรอบแล้วกันนะคะ
แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ ใช่แล้ว โอเคค่ะพร้อมยังคะ
โอเคไปดูข้างในกันเลยไหมคะ
พร้อมนะคะ
ไปเลยตามมา
ไปเลยค่ะไปค่ะ มาม่าค่ะมาม่าซื้อตั๋วสิคะ
เข้าชมฟรีค่ะ
เอาเหรอไม่ต้องเสียตังค์เลยเหรอฮะ
โอ้ยมีหน้าคึกคัก้เลยค่ะ
โอ
ตอนนี้เขาเปิดตั้งแต่แปด
เอาโอ้น้องกายน้องกายทนไม่ไหวแล้ว
แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ตามมา
<laughs> เอามาเลยเด็กๆไม่ไหวแล้วค่ะเข้ามาด้านในแล้วค่ะมีอะไรคะ
ปลาปลากระเป้า
นี่ปลาปักกระเป้านี่นี่นี่
ปลาปลากระเป้าทำไมน้องกายน้องเกดน้องเกดทำอะไรฮะ
กลัวปลา
กลัวปลาปลากระเป้าค่ะนี่อ๋อน้องเกดตัวกลัวตัวนี้เหรออุ้ยนี่นี่นี่จริงเลยนะอูสบตาตาหวานจะตาย
เวลามันพองแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
มันโกรธแล้วมันจะพองเหรอฮะ เหรอใช่ไหมแล้วทำไมหมาม้าไม่ได้โกรธหมาม้าก็ยังพองเลยฮะ
ใช่มาเห็นปะเนี่ยนะ เดี๋ยวโดน
<laughs> เกี่ยวไหมฮะเออตาหวานมากเลยนะเนี่ย
นี่หนามมันลู่ๆเข้าตัวนะเนี่ย มันน่ารักจะตาย
เออ เออน่ารักจะตายเออ
ไปไปดูกันต่อดีกว่า
ไปไป นี่ฝั่งนี้มีอะไรคะฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอะไรนี่ก็มีปลานะฮะ
อันนี้มีปลาจูโล
โอ้ยนี่ปลาตัวนี้น่ารักค่ะเนี่ยโอ้โห ลายสวยอ่ะ
ปลากระพงแดงหน้าตั้งค่ะ
โอ้มันน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย
หอยเม่น
หอยเม่น
<laughs> โอ้หอยเม่นเลยเหรอ
ค่ะ ลองนี้ลองมากินไข่ได้ไหมคะ
เอามันมันอูนิค่ะหอยเม่น
แต่ป้ารู้ไหมว่าอูนิมันไม่ใช่ไข่ของหอยเม่นนะ
ฮะ อ่ามันคืออะไรคะ
มันคืออัณฑะ
อ๋อนี่เคยดูหนังอ่ะเออนี่เคยดูหนังเขาบอกมาอ่ะ
คือรังไข่ ใช่ ใช่ค่ะ
เออแต่อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่
มันไม่ค่อยชอบอ่ะ
<laughs> อ่าไม่ค่อยชอบนี่ปลาอะไรคะหมาหมาหา
ปลาค้างคาวค่ะ
ปลาค้างคาวแต่ว่ามันไม่นอนกลางคืนแน่ๆเลยค่ะ
สงสัยนี่เด็กๆมาดูนีโม่แล้ว
โอ้นีโม่ค่ะโอ้
มีอยู่แค่สามตัว
ตัวนี้มันกำลังจะหนีออกจากอควาเรียมแน่ๆเลยค่ะเหมือนในการ์ตูน
ใช่ค่ะมันหาทางอยู่แน่ๆเลย
<laughs> ไม่ใช่แล้วเหรอ
เฮ้ยป๊าป๊าหอยนี้สวยมาก
คนนี้อะไรคะดอกไม้ทะเลเหรอ
ดอกไม้ทะเลค่ะ
เฮ้ยมันมีตัวอยู่ข้างในตาโตมากอ่ะ
โอ้ตาโตมาก
ดูดิแอบอยู่ข้างในตัวใหญ่มาก
เฮ้ย
โอ้
กล้ามใหญ่
มันมีปลาก็
มีอุ้ยมีกุ้งมังกรเนี่ย
แอบอยู่ข้างในกับกุ้งอ่ะ
โอ้ นี่แอบเต็มเลย
ป้าอันนี้เหมือนแมงกะพรุนกึบๆที่เรากินในสุกี้
<laughs> ทำไมพูดไปพูดมาเนี่ยเป็นของกินทั้งหมดเลยคะเนี่ย
นี่
ว่าไงคะ
อันมันมีปลาหลบอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อมีแอบอยู่ด้วยใช่ไหมใช่ใช่ใช่ซ่อนอยู่โอ้มันแอบกายอยู่อะ
มีเม็ดเม็ดอะไรข้างบนอ่ะ
ฮะเม็ดอะไรอะองุ่นป่ะฮะ
เออเออเออไม่เคยเห็นเนี่ย
ฮะ ฮะองุ่นหรือเปล่าฮะ นี่เออใครเห็นบ้างใครรู้บ้างเนี่ยมันคืออะไรเนาะ
ไข่เห็บไข่เหาป่ะ
เอ้ยไม่รู้ค่ะเออ
เฮ้ย หอยเม่น
เออหอยเม่น
หอยเม่นหนูเห็นตา
แหมมันดุกดิกด้วยอ่ะ
เออ
มีตาด้วยเหรอเออมันมีสองตาจริงๆว่ะป้าเพิ่งเห็น
เออเพิ่งเห็นเนี่ยเนี่ย เออมีตาจริงนะ
มันไม่ใช่สองตานะมันเป็นห้าแฉกเหมือนดาวเลยป้ามาดู
เออ
เฮ้ยเออ
ดิ
เออแล้วแล้วเขามีสองยายด้วยป่ะคะเขามีสองตาแล้ว
จริงนะ
ไม่
นี่ป๊าป๊า
<laughs> อะไรอะไร
ดู
ดูดูเอา
ปะการังสีม่วง
ปะการังไหนสีม่วง
ไฟม่วง
อ๋อดอกไม้ทะเล ใบม่วงจริงด้วยสวยนะ โอ้นี่อยู่ในอุโมงค์ค่ะใช่โอ้เป็นไงฮะนี่อุโมงค์ค่ะ
มันมันนอนอยู่บนอุโมงค์เลยอ่ะ
เออจริงด้วยโอ้
เฮ้ยป๊าป๊าดูดิตัวนี้มีปาก
เอ้ยมีปากมีตาด้วยนะเนี่ย <laughs> หน้าบึ้งทำไมฮะทำไมต้องหน้าบึ้งด้วย
ตัวนี้เป็นฉลามตัวเมียนะ
อ๋อเหรอรู้ได้ไงคะ
เคยมีคนสอนว่าให้ดูตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ สะดือมันเหรอ
อวัยวะเพศ
อ๋อตรงครีบมันใช่ไหม
ตรงใต้ท้องอ่ะตรงกลาง
อ่า โอเคโอเค
ตัว
ตัวใหญ่กว่ากายอีกอะปลาตัวเนี้ย โอ้ยนี่นี่นี่ตัวใหญ่จริงนะโห
เฮ้ยทำไมมีปูแบบนี้ด้วยอ่ะ
มีปูแบบนี้ด้วยไม่รู้สิตัวอะไรคะเนี่ย
อะไร
ปลาไหลมอเร่
โอ้ยมันทำไมมันทุเรศอย่างเงี้ยฮะ น่าเกลียดน่าชังมากเลย
ตัวใหญ่ นี่มันสองตัวนะเนี่ย
เออโหยทำไมลายมันน่ากลัวอย่างเงี้ยมีหน้ามันถึงเล่นเป็นบทตัวร้ายตลอดเวลาค่ะ
ใช่
ในการ์ตูนเนี่ยฮะ
มันดูแบบเป็นตัวโหดนะ
เออโอ้ยเดี๋ยวโหอะไรคะ
ตัวนี้ตามันแบ๊วจังเลย
ปลาตัวไหนคะตัวนี้เหรอ
ตัวที่เป็นฝูงอะค่ะ
อ๋อ เออตาเบลจริงๆด้วยนะโหสวยจังเลยอ่ะ
เปลือกหอยเยอะด้วยอ่ะ
อ่าเปิดหอยเยอะเลย
มองข้างล่างสิ
ปลาตัวนี้เป็นนักเลงประจำนี่เลย
ทำไมอ่ะ
เอามันปลาเก๋าไง
อ๋อ เก่าสุดไม่ใช่
<laughs> เก๋าสุดเลยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่เก่าแก่ใช่ไหมตัวมันดูแบบโบราณมาก
อ่า เออ มันเก๋าสุดในทะเลเลยค่ะเออนี่นี่ส่วนตัวนี้ป๊าป๊าให้ชื่อว่าปลาหุ่นยนต์
เฮ้ยมันตา
นี่ มันดู robot มากเลยค่ะดูดิคนเหล็กมากเลย
สีมันแบบเงินวาวมากเลยป๊าป๊าดูตามันดิ
เออ อันนี้เขาเรียกปลาโฉมงามนะคะเนี่ย
เหรอ
เออเนี่ยข้างบนเนี่ยปลาปลาโฉมงามปลาใบบ่อปลาใบโพ
ป๊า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 ทำไมตาตัวนี้มีน้ำเข้าไปอ่ะ
ตามันเสียเนี่ยตาบอดมั้งเนี่ย
อะไรนะ เอ้ยตาบอดเหรอคะ
น่ากลัว
ใส่แว่นอ่ะมันใส่แว่น
ใส่แว่น
เออ <laughs> ปลา robot เนี่ยอันนี้มันเป็นคนเหล็กที่ถูกยิงแล้วมันก็เลยโดนตาบอด <laughs> ไม่อันนี้ปลามั่วเองนะ
ไม่ใช่แล้ว
โอ้นี่ค่ะตัวอะไรคะ
ฉลาม
ฉลามอ่ะโอ้
ว่ายไหม
ผิว
อ่า
ลอง
หมุนอยู่นั่นนะฮะ
ค่ะคือจะบอกว่าที่นี่ดีงามมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้เพลิดเพลินกับแบบตู้ปลาทั้งหลายแหล่ใช่ไหมที่สำคัญเขายังมีแบบบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำด้วยค่ะ
อืมโอเคค่ะ
งูทะเล
สนุกไหมคะ
อ่ะ
สนุกไหมคะหันมาบอก
สนุกไหมคะ ชอบตัวอะไรชอบตัวอะไร
สนุก งูทะเล
ชอบตัว
อ่ะชอบอะไรนะ
ชอบแอนชอบแบบหอยเม่นนะมันกระดิกกระดิกดี
อ๋อแล้วน้องเกรซชอบตัวอะไรคะ
ชอบ
เกชอบปลาไหลมอเล่แน่เลย
ไม่ชอบหนูชอบอะไร
ชอบตาเบลเบล
มาแบบแมว
แล้วก็ไอตัวเล็กๆที่หางเป็นสีฟ้าแล้วหัวเป็นสี
อ๋อตัวเล็กๆอ๋อโอเคอ่ะแล้วเพื่อนๆชอบอะไรเม้นบอกกันด้วยนะ
อ่ะ ใช่เม้นบอกกันด้วยนะคะแล้วถ้าใครนะคะ
สำหรับใครที่
อยากมาเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่ศูนย์ ศึกษาและพัฒนาพันธุ์สัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ
อ่า ค่ะสถานสถานแสดงเอ่อพันธุ์สัตว์น้ำค่ะ
โอเค
ด้วยนะเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ได้ค่ะวันนี้นะคะ
เอ่อชื่อยาวนิดนึง
พวกเราขอตัวกันไปก่อนแล้วกันเนาะ
อ่าโอเคติดตามในคลิปต่อไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อโอเคนะบ๊ายบาย
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย